โป้6 กิโล9 ขีด น้องพาเพอร์2 กิโล อันนี้6 กิโลน้องมีอ้วนอยู่ข้างใน ปีโป้ปะ หาปีโป้ปะ ปีโป้ ร้านประจำค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย อยู่ทั้ง3ตัวเลยแต่แม่ตั้งกล้องก่อนนะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ น้องหมีน้องพาเพอร์มา น้องพาเพอร์2 กิโลทำไมน้องพาเพอร์ทำไมเขาผอมจังตัวนี้หนูขอเป็นบำรุงอะไรอีกได้ไหมนี่
ได้ได้ครับได้
ตัวเล็กๆเขาผอม
ได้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 
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ <coughs> น้องมีอ้วน8 กิโลนะคะแล้วก็ น้อง ปิพเพอร์นะคะ พเพอร์2 กิโลนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เหรอ
รวมไว้ก่อนสั้นหนูว่า มุสโอน
8 4 32
โอเคค่ะธนาคาร
320 บาทธนาคารเดี๋ยวนะฮะเอาไปสแกนเลยเห็นไหมครับสแกนได้เลยครับผม
จ้ะ โอเคค่ะ 200 เท่าไหร่นะคะ
320 บาทครับ
320 บาท
มานี่ตัวนี้ก่อนเอา8 โลนี้ก่อนนะ
เอา8 โลก่อนใช่ไหมคะโอนไปแล้วนะคะ
ครับผมครับครับโอเคครับ
น้องหมีอ้วน
หมีอ้วนหมีอ้วน โอ้ยตัวไหนขนฟูแท้ มามามา
ชอบเขาชอบแบบนี้
มา
เฉยๆ
พอแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัว6 โลมา
ปีโป้6 โล มาหาแม่มานี่ ปีโป้6 โล ปีโป้6 โล โป้ stand up เร็วเร็วเร็ว stand up stand up มีมานี่ stand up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  ตี stand up ตีตีตี one stand up อ่ะพี่โป้โล อ่ะพี่โป้อ่ะมีอ้วนมีอ้วนเขาอยู่อ๋อมีอ้วนทำแล้วมีอ้วนอ้วนนะ นี่
โอเค
อันนี้ก็อ้วนอันนี้ก็พร้อมผอม
พร้อมไหมครับ
อ้วน stop
ไม่เอาไม่เอา
อ้วนเลย
ชินไม่ชินจริงเลย
stop มันไม่กลัวอะไร
ครับ ไม่กี่โลนะตัวเล็ก
เรียบร้อยแล้วนะคะเหลืออีกตัวหนึ่งดูรถก่อนไม่ได้ปิดรถโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีกล้องอยู่
นะคะสวัสดีค่ะ เด็กน้อยนะคะ
อันนี้กี่โล
อันนี้2 โลค่ะ
2 โล
อันนี้2 โลจ้านะคะ
2 โล2 โล
เอาเพิ่ม เอาเพิ่มแม่2 โล โอ้ เอาเพิ่มมันจะผอมมากเลยนะ โอ้น่ารักน่ารัก
ก่อนมันจะบำรุงด้วยเนาะ จะบำรุงด้วยนะ
ใช่ค่ะปีโป้วันทูซี่ขึ้นมาเลยลงไปทำไม ลงไปทำไมยังไม่ถึงเวลาลง นี่อ้วนอ้วนอย่าออกไปนะอ้วนก็ลง ห้ามออกไปนะไม่ต้องลงอ้วนมันดื้อ เดี๋ยวแม่จะอุ้มไปรถ น้องพับเพอร์ก็ฉีดยาบำรุงด้วยนะคะ ตอบเลย
ลูกมีแต่ดื้อ
เสร็จแล้วลูก
ตัวเล็กเนาะตัวเล็กตัวเล็ก
เสร็จแล้วค่ะโอนแล้วค่ะ
ครับโชคดีครับ
เดี๋ยวโป้ลงไปเลยแต่พับเพอร์ ก็ลงไปเลยอ้วน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มีอ้วนต้องได้อุ้มเอาค่ะพี่น้องเพราะว่าขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับผม
ไปขึ้นรถขึ้นรถ เนาะทำไมมันโอ้มันสว่างมากเกินไป เขาปรับความสว่างไม่ทัน มามามา ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วครับเพิ่มมาปีโป้ขึ้นทางนี้ มามาเร็ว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  มามาไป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  นี่ค่ะรักษาสัตว์ <laughs> รักษาสัตว์ รักษาสัตว์ขอนแก่น